กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่ดอกจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้าง หลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้าไม่ออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางของงวดก่อนเนาะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ 91 นะคะก็หลุดไปนะ ตัววิ่ง 1 มานะคะ ส่วนล่าง 65 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ นอยพิเศษนะคะ 07 นะคะ ก็หลุดไปเอา 01 มา ตารางกำลังวันมานะคะ 07 1 แต้มนะคะ ส่วนล่างนะคะ 7447 นะคะ ก็มานะ นอยปกตินะคะ 34 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 33 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ นอย VIP นะคะ 33 หลุดนะคะ 46 นะคะ ก็มานะคะ มาตัวแปลงนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าไม่มีเสียงแล้วพี่น้อง สำหรับสายวิ่งนะคะ <coughs> ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะ สายวิ่งก็จะมี 0 มี 5 มี 1 มี 3 มี 2 นะคะ <coughs> สำหรับชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 6 นะคะ 6 กับ 2 นะ ก็มาเจาะกันนะคะ ตัวเลขแอดมินก็เจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ6116 นะคะ 9559 นะคะ 8558 นะคะ 9119 2992 นะคะ 0772 นะคะ 0770 พี่น้อง ชุดกันนะคะ กัน ก็จะมี 4774 3663 2662 นะคะ 9009 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 29 85 91 61 นะคะ 1 2 3 4 90ด้วยนะคะ1 2 3 4คู่หนึ่งนะคะ เบิ้ลนะคะก็จะมี6 6 9 9นะคะ6 6 9 9แค่นี้พอนะคะเบิ้ล แล้วก็1 1ไปด้วยเนาะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า